ภาษาเนี่ยมันใหญ่มากเพราะว่ามันคือสิ่งที่ shape ความคิดของเราอะค่ะเวลาเราคิดอะเราก็คิดอยู่ในกรอบของภาษาที่เรารู้จักอะ ดังนั้นมันพอมันเปลี่ยนปุ๊บอะมันแทบจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดของเรา มันไม่ได้มีแค่วิธีการพาเราไปอยู่นอกประเทศอย่างเดียวคือสิ่งแวดล้อมของหลักสูตรอินเตอร์หรือหลักสูตรภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ force ให้เราต้องอยู่กับตรงนั้นเหมือนกันนึกออกไหมคะสมมุติแบบอ่ะเข้ามาปีหนึ่งแล้วเราต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราเรียนสักประมาณ 6-7 ตัวเนาะที่เด็กๆเรียนกันปีหนึ่งตัวหนึ่งก็คือเรียน3ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งเท่ากับว่าคุณนั่งฟังและ interact กับอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อย18ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วอยู่ใน setting นั้นแล้วกลับบ้านก็ต้องมานั่งอ่าน reading ทำการบ้านเขียนงานทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คือถึงแม้ว่าต่อให้แบบจบคลาสคุยกับเพื่อนเป็นภาษาไทยนะเราว่าก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณ exposure ที่เรามีต่อภาษาอังกฤษอ่ะมันน้อยคือไอ้ปริมาณเนี้ยมัน significant มากนะภาษาเนี่ยมันใหญ่มากเพราะว่ามันคือสิ่งที่ shape ความคิดของเราอะค่ะเวลาเราคิดอะเราก็คิดอยู่ในกรอบของภาษาที่เรารู้จักอะ ดังนั้นมันพอมันเปลี่ยนปุ๊บอะมันแทบจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดของเราอีกอย่างก็คือจริงๆต่อให้เราคุยกับเพื่อนเป็นภาษาไทยเพราะว่าเราอาจจะรู้สึก comfortable มากกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจริงๆมันเท่ากับว่าพูของคำหรือว่าลักษณะของศัพท์ที่เราจะใช้สำหรับการสื่อสารมันคือ2ภาษาบวกกันนะ